ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำจิตอาสาร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวในพื้นที่ส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณแปลงนาส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านส้มป่อย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้นำจิตอาสาทั้งส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะครู นักเรียน และประชาชน ร่วมลงแขกเกี่ยวข้าว โครงการปลูกข้าวในพื้นที่ส่วนพระองค์ โดยแปลงนาดังกล่าว นางสุกัญญาอำนวยเป็นผู้ถวายพื้นที่นาจำนวน สามไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา และมีนายสมบัติโพธิวัฒน์เป็นเกษตรกรผู้ลงมือทำนาและดูแล ตามกระบวนการผลิตในรูปแบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี โดยมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด โดยใช้พันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เพาะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ เพื่อนำไปใช้เป็นพันธุ์ข้าวในฤดูกาลถัดไป และนำไปแจกจ่ายแก่เกษตรกรเพื่อขยายพันธุ์ข้าวดีต่อไป โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำข้าวที่จิตอาสาร่วมเกี่ยวและมัดรวมกันมานวดข้าวแบบโบราณในลักษณะใช้ไม้ไผ่ผูกเชือกคีบท่อนข้าวที่มัดนำมาตีใส่แผ่นกระดานไม้ทำให้ได้เมล็ดข้าวที่สวยและไม่มีสิ่งเจือปน ซึ่งก็ได้มีสมาชิกวุฒิสภาหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมทดสอบการนวดข้าวแบบโบราณอย่างสนุกสนานและต่างรื้อฟื้นถึงวิถีชีวิตการทำนาในครั้งอดีตด้วย วชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน